ถึงขอนแก่นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่กับสสป๊อกอเมริรัตน์ของท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเจอกันที่บขสเก่านะครับ เวลาบ่ายโมงตรงเดี๋ยวไปพูดคุยกันนะครับ เตรียมพร้อมโค้งสุดท้ายที่จะมีการเลือกตั้งเทศบาลนครสิบเอ็ดพฤษภาคมหรือว่าวันอาทิตย์หน้าครับ เราไปเจอกันเยอะๆนะครับ เจอกันครับ
เลือกตั้งเทศบาลนะครับโดยเฉพาะอย่างที่อย่างที่ที่ที่ขอนแก่นนี่ก็เป็นเทศบาลนครแล้วก็เทศบาลศิลานี่ทางพรรคประชาชนก็ส่งนะครับของเราเนี่ยส่งคุณอ๊อฟนะครับเป็นอดีตวิศวะได้หมายเลขสี่ก็เชิญชวนครับคูหาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดยาวหลังวันวิสาขะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าพี่น้องชาวขอนแก่นจะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับประชาธิปไตยครับ
เหตุผลอะไรที่ควรจะต้องเลือกคุณอ๊อฟครับ
สี่เหตุผลที่ต้องเลือกหมายเลขสี่ครับอันที่หนึ่งก็คือตัวของคุณอ๊อฟเองเราจะได้นายกวิศวะนะครับนายกวิศวะเนี่ยมีความสำคัญกับการบริหารเทศบาลเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับการบำบัดน้ำการกำจัดขยะการก่อสร้างเรื่องเกี่ยวกับขนส่งเนี่ยมันต้องการคนที่เค้นประสิทธิภาพแล้วก็อ่านแบบเป็นนะครับเขาเป็นวิศวะเคมีเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้เลยแล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้อันที่สองเนี่ยผมชอบนโยบายนะครับนโยบายของเขาเนี่ยแบ่งเป็นสองก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยเกี่ยวข้องเกี่ยวกับของแข็งเกี่ยวกับถนนหนทางเกี่ยวกับไฟฟ้าเกี่ยวกับการป้องกันอุบัติเหตุเป็นนโยบายเกี่ยวกับของแข็งแต่ว่าก็มีนโยบายเกี่ยวกับของนุ่มนั่นก็คือการบริหารทักษะคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องสมุดไม่ว่าจะเป็นศูนย์เด็กเล็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนที่จะทำให้คนขอนแก่นเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตนเองขึ้นมาขึ้นมาเป็นฮับของอาเซียนเหตุผลที่สามก็คือสสครับสสเรามีอยู่สามคนก็จะบริหารจัดการกันอย่างไร้รอยต่ออย่างที่คู่แข่งคนอื่นทำไม่ได้นะครับและอันที่สี่ก็คือเรื่องของพรรคประชาชนในช่วงที่บ้านเมืองมีปัญหามากมายมีทั้งปัญหาบนโต๊ะและปัญหาใต้โต๊ะปัญหาบนโต๊ะก็คือการเจรจากับประเทศสหรัฐซึ่งต้องการรัฐบาลที่เข้มแข็งใต้โต๊ะก็คือเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ ทุจริตคอร์รัปชันที่มีอยู่ทุกหย่อมหญ้าก็เชื่อว่าถ้าได้ทีมหมายเลขสี่ที่มีพรรคประชาชนคอยช่วยดูแลมีสสเก่งๆของขอนแก่นคอยดูแลก็จะเป็นสี่เหตุผลที่ต้องเลือกหมายเลขสี่ที่หมายเลขอื่นไม่สามารถพูดแบบนี้ได้
เหมือนกับเลือกพี่ออฟแล้วได้สีเด้งเลยใช่ไหมครับ
เรียกครับเรียกหมายเลขสี่ได้สี่เลขครับ
ที่กับทีนี้ภาพรวมของพรรคประชาชนเองในการส่งผู้สมัครโดยเฉพาะนายกเทศมนตรีเมืองทั้งตำบลอะไรพวกนี้
ครับ
ทั่วประเทศเนี่ยของเรามากน้อยแค่ไหนแล้วเราประเมินว่าจะได้สักเท่าไหร่
คงคงต้องเริ่มต้นด้วยการอธิบายด้วยว่าการการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่พรรคประชาชนให้ความสนใจมากเพราะว่าประชาธิปไตยในท้องถิ่นเนี่ยสำคัญซึ่งจะทำให้กลายเป็นประชาประชาธิปไตยในระดับประเทศแต่ว่าตัวผมเองก็โดนตัดสินแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ต้องอธิบายให้ฟังหน่อยก็คือเป็นการตัดสินใจของทางพรรคผมก็เชื่อว่าพรรคก็คงตั้งใจที่ไม่ได้จะชนะอย่างเดียวแต่ว่าชนะแล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็พิสูจน์ผลงานได้ไม่ใช่ว่าต้องการที่จะส่งเยอะแล้วก็เอาจำนวนให้เยอะไว้ก่อนเพื่อที่จะเอางบประมาณเยอะๆไว้ก่อนโดยที่ไม่ได้รู้ว่าอยากจะทำอะไรกับจังหวัดนั้นเทศบาลนั้นหรือพื้นที่นั้นก็น่าน่าจะเป็นนโยบายที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยผมยังเป็นอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็คงจะอนุมานได้ประมาณนั้นแต่ว่ายังไงก็คงต้องต้องเป็นดุลพินิจของทางพรรคประชาชนซึ่งผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ประเมินฐานเสียงแล้วโอกาสได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าดูคู่แข่งเขาก็เป็นอดีตนายกเก่าทั้งแบบทั้งอดีตอะไรเงี้ย
จะจะเอาเป๊ะๆเลยไหมครับ
ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของก้าวไกล คือตอนที่เราเป็นก้าวไกลเนี่ยมันเป็นเลือกตั้งระดับประเทศ แล้วก็มีคนสนใจเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเปรียบเทียบระหว่างเลือกตั้งต่างเลือกตั้งทั่วประเทศกับเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในเมืองไทยเนี่ยเลือกตั้งท้องถิ่นก็จะไม่คึกคักเท่าระดับทั่วประเทศไม่ได้รับการประชาสัมพันธ์ประชาชนอาจจะรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่แต่อันนี้นี่งบประมาณเยอะมากนะครับตั้งตั้งพันเจ็ดร้อยล้าน แต่ว่าตอนของเขาเนี่ยเขตหนึ่งของเราเนี่ยได้เฉพาะในพื้นที่ สี่สิบหก ตารางกิโลเมตรเนี่ย สองหมื่น กว่า ถ้าเราอยากได้ หมื่นห้าพัน ก็คือประมาณ สามในสี่ ถ้าประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงไม่จำเป็นต้องให้ถึงขนาดตอนเท่าก้าวไกล ขอแค่สามในสี่ของตอนที่เคยให้กับก้าวไกลเราก็ชนะแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเทศบาลนครทั่วขอนแก่นนะครับ อย่างที่เคยมีความหวังแล้วก็ไปเลือกก้าวไกล เลือกสสอย่างสสป๊อกเลือกผมเป็นนายกรัฐมนตรีก็ขอเชิญชวนอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามาให้ได้เหมือนตอนก้าวไกลก็ชนะขาดครับ แต่ถ้าเกิดอย่างน้อยแล้วขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นได้ว่าเรามีชัยชนะที่เอื้อมถึงแน่นอนนะครับ แค่สามในสี่หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการมาใช้สิทธิ์ครั้งที่แล้วก็ชนะก็แต่อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับคราวที่แล้วเลือกตั้งอบจมันเป็นวันเสาร์พี่น้องลำบากพี่น้องแรงงานมาเลือกลำบากผมเข้าใจ คราวนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับวันอาทิตย์เลือกตั้งง่าย หลังวันวิสาขะกลับขอนแก่นมาอยู่กับครอบครัวทำบุญเสร็จปุ๊บอยู่ขอนแก่นยาวๆ แล้วก็จะได้ไปเลือกตั้งกัน มันมีอยู่แค่ ห้าหมื่น หกหมื่น กว่าคะแนน ถ้าเราได้สัก หมื่นห้าพัน นี่ผมก็คิดว่าชนะ สุดท้ายแล้วขอขอใช้โอกาสสื่อสารไปยังม.ขอนแก่นนะครับ ผมเองก็มาพูดมาปาฐกถาที่ขอนแก่นบ่อยก็เห็นว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยเกี่ยวกับท้องถิ่นเยอะ ก็เข้าใจว่าคราวนี้ในพื้นที่เทศบาลนครมีอยู่หลายพันคะแนน ก็ถ้าเกิดเราสอนในเรื่องของประชาธิปไตย เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่น เรียนรู้กับการกระจายอำนาจ สอนเกี่ยวกับการกระจายอำนาจ ก็ควรที่จะมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆ ถ้า สี่พัน คะแนนมาให้เต็มที่ สี่พัน คะแนน ก็จะไม่อายลูกศิษย์ไม่อาย